ใครที่มีอาการคันหูยิกๆเลยนะครับผม คันข้างในครับ ทั้งๆที่เราเนี่ยแคะขี้หูบ่อยๆนะครับ วันนี้มีวิธีดูแลรักษา แล้วก็ทำให้อาการคันนั้นลดหายลงไปนะครับผม ทำง่ายๆครับ ให้ทุกคนไปเอาน้ำส้มสายชูมาครับ แล้วก็หยอดลงไปในนี้ นิดเดียวนะครับทุกคน นิดเดียว อ่ะ นิดเดียวแค่นี้เองครับ เอาคัตเติ้ลบัดครับ จุ่มลงไปนะครับ เนี่ย อันนี้นิดหน่อย แล้วก็ปั่นเข้าไปในหูครับ รอบๆหูนะครับผม ทำความสะอาดรอบๆหู ไม่แสบไม่อะไรนะครับ มันจะช่วยจัดการกับเชื้อราหรือแบคทีเรียหรืออะไรก็ตามที่ทำให้คันหูครับ เนี่ยครับ อย่างน้อยอาทิตย์ละครั้งครับผม ถ้าใครมีอาการคันหูบ่อยๆนะครับ สองข้างเลยนะเพื่อนๆ สองข้างเลย แค่นี้เองครับผม อาการคันหูก็จะหายไปครับ ไปลองดูครับผม ใครเคยทำวิธีไหนก็คอมเมนต์เข้ามาครับ